สายฝนโปรยปราย บรรยากาศในการทำคลิปสวนยางก็ ลำบากมากนะครับ ช่วงนี้ เก็บบรรยากาศ มาให้พี่น้องเบิ่ง บอนซี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม ทางช่อง YouTube ของบ่าว.โรจอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้พี่พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งสวนยาง จาก เมื่อคืนนี้ ฝนบ่บ่ตกตอนกลางวันนะครับ มาตกตอนประมาณ สองสามทุ่ม ก็เลยพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่ง อ่าผลพวงจากพายุนะครับ พายุอีหยังก็จำชื่อบ่ได้นะครับเนาะ อ่า แปลงนี้เพิ่นกรีดประมาณ อ่า สองสามทุ่มนี่แหละครับ ฝนตกประมาณตีสี่ นะครับ ผลที่ได้ครับ ล่นทิ่มหมดเลยครับ เนื่องจากบ่ได้กรีดหลายมื้อนะครับน้ำฝนก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นนะครับที่ตก แล้วก็เมื่อคืนนี้ทำท่าว่าสิบ่ตกนะครับ เงียบเบานะครับ <coughs> สุดท้ายตกครับ สูญหายหมดเลยครับน้ำยาง นี่แหละครับ จากผลพวงของพายุนะครับ ชาวสวนยางก็ลำบากครับช่วงนี้ครับ บ่ได้ กรีดยางตามปกติ อันนี้เป็นแปลงยางที่อยู่ บริเวณ ใกล้ๆกับของบ่าว.โรจนะครับ ก็เพิ่นก็กรีดยางมา น่าจะประมาณ แปลงนี้เปิดแล้วประมาณสี่ปีนะครับ เปลี่ยนคนกรีดมา อันนี้เจ้าของสวนเพิ่นบ่ได้กรีดเองนะครับ เพิ่นจ้างนะครับเนาะ ก็หลายมือ มากรีด ก็ถือว่า ดีแน่บ่ดีแน่นะครับ แล้วแต่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว อันนี้เขา เอ่อ แปลงนี้เพิ่นสิใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็ พื้นก็สิโล่งเตียนเห็นบ่ครับ เพิ่นก็สิใช้ยาฆ่าหญ้า นะครับ สารเคมีในการกำจัดวัชพืชเต็มที่คือกันนะครับ ถามว่าผลพวง ได้ผลดีบ่ในแปลงนี้ก็ ยางสิบห้าไร่นะครับ ยางก็ประมาณ พันกว่าต้นนะครับเนาะ เพิ่นออกขายเดือนละสองครั้ง ครั้งละประมาณ สิบห้าต้นเนี่ยครั้งหนึ่งประมาณแปดร้อยโลเจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยโลนะครับพันกว่าต้นนะครับ ถามว่าได้ผลดีบ่ก็ตามตามสภาพนะครับเนาะเพราะว่า เพิ่นก็บำรุงด้วย ปุ๋ยเคมี เต็มที่แล้วครับแล้วก็มียาเร่งบ้าง เต็มที่คือกัน ก็ได้ตามสภาพนะครับ มาโลดกับมาขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วล่ะเพิ่นก็บอกว่าอยากถ่ายก็ไปถ่ายอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดว่าซั่น <laughs> มาโลดก็เลยขอโอกาสมาถามว่าต้นยางสมบูรณ์ดีบ่ครับก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ ถ้ากรีดดีๆจะกรีดได้หลายปีแล้วล่ะครับหน้ายางกับหัวก็ไปด้านเดียวนะครับเนาะ เพิ่นเปิดแผล โอ้อันนี้ ยังเต็มรูปเลยครับ เพิ่งไปด้านเดียวนะครับ เพิ่นเลือกสองหน้านะครับเนาะ เพิ่นกรีดสองหน้า คือต้นนี้เพิ่นกรีดสองหน้า อันนี้เพิ่งกรีดหน้าเดียวยังบ่ทันได้สุดเลยนะครับเหลืออีกประมาณสี่ปีพุ่นละ จังสิมาขึ้นหน้าใหม่ได้นะครับ ถือว่า ยังยังสามารถกรีดได้หลายปีอยู่ครับ กว่าสิเบิดหน้าแต่ละหน้าไอ้กว่ากว่าสิเบิดหน้าแรกนะครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแค่สองหน้านะ หนึ่งสองแค่นั้นนะครับ ก็ถือว่าได้หลายปีครับ ได้อีกหลายปีนะครับได้อีกเป็นสิบปีพุ่นแหละครับ อ่ะมาโลดพามาเลาะเบิ่งสวนข้างเคียงนะครับเนื่องจากช่วงนี้กรีดยางบ่ได้นะครับ ก็เลยมาเบิ่ง สวนข้างเคียง นะครับ อย่างพี่น้องป้องปายนะ <laughs> ช่วงนี้ก็ผมบ่าวโรจน์เคยมาแนะนำ อ่าให้ ยางแปลงนี้ ใส่จุลินทรีย์นะครับเพื่อนก็เคยเอามาลองมาใส่แล้วประมาณ สองสามครั้งแล้วครับแต่ว่าบ่รู้ว่า เพิ่นจะใส่ต่อเนื่องบ่นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเคยแนะนำเพิ่นใส่ไปแล้วนะครับสามครั้งที่เพิ่นเอามาฉีดพ่นนะครับ ลงพื้นดินแน่นะครับฉีดลำต้นน้ำนะครับ ก็เพิ่นเอามาลองใส่แล้วสามครั้งซึ่งบ่าวโรจน์เห็นเพิ่นเอามาไล่มาใส่แล้วล่ะ ก็ถือว่า งดใส่ ปุ๋ยเคมีไปบ้างบางส่วน แล้วก็หันมาเริ่มใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับก็จะคอยเบิ่งว่า ผลผลิตของน้ำยางดีขึ้นหลายบ่นะครับแล้วก็ การเจริญเติบโตของต้นยาง การสังเคราะห์แสงเฮ็ดให้ใบเขียวได้เต็มที่บ่ก็ต้องมาคอยเบิ่งตอนนี้ก็ใบก็เขียวสมบูรณ์แล้วครับเนี่ย แล้วก็ต้นยางก็เริ่มเจริญเติบโตยาง แปลงนี้ก็ประมาณสิบกว่าปีนะครับ ก็เริ่มต้นก็ที่จริงสิบกว่าปีก็ประมาณ อ่าเปิดกรีดมาได้สี่ปีนะครับ ก็เปิดกรีดตั้งแต่ตอนเจ็ดปี ก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นตามวัยนะครับโดยเฉพาะ ตอนนี้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปแล้วก็ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับแต่จังใดเรามาตามเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ช่วงนี้บ่าวโรจน์ก็บ่ได้เข้าสวนยางเพราะว่าถนนหนทางทางเข้าก็ค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อ่าต้นยางก็เปียกคักอีหลีครับเปียกลักษณะนี้แหละครับเปียกโชกแรงซี่แหละครับ บ่าวโรจน์ก็เลยบ่ได้เข้าสวนยางบ่าวโรจน์นะครับเนาะ มันก็บ่สามารถเฮ็ดหยังได้เปียกจังซี่แหละครับ เอาเป็นว่า พายุ ก็คือสิ ไปในบ่ช้านี่แหละครับก็สิได้เข้าปฏิบัติ ภารกิจในสวนยางได้เต็มที่นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เบิ่ง ผลผลิตผลพวงจากการใส่จุลินทรีย์ในยางแปลงนี้อีกแปลงหนึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนใส่ ปุ๋ยเคมี สารเคมีเต็มที่เลยครับ แต่ช่วงหลังๆมานี่ก็เริ่มเอามาใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากการแนะนำของบ่าวโรจน์นะครับบ่าวโรจน์แนะนำเพิ่นเฮ็ดนำครับบ่าวโรจน์บ่ได้ขายเด้ครับจุลินทรีย์ คือแนะนำในการ ทำด้วยนะครับการใช้ด้วยนะครับ จังใดก็บ่าวโรจน์ก็สิมาตามเบิ่งเรื่อยๆนะครับผลผลิตผลพวงจากการใส่จุลินทรีย์ และฮอร์โมนไข่ไก่แล้วสิเป็นแนวใด ได้บ่จังใดบ่าวโรจน์สิ นำมาให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับจังใดมื้อนี้ก็ ฝากคลิปนี้ไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ